สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยุ้ยจะมาชวนทำสตรอเบอรี่ชีสพายจะทำไว้ทานเองหรือจะทำขายก็ดีนะคะ รายละเอียดส่วนผสมทั้งหมดนะคะ สามารถดูได้ที่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ นมสดรสจืด 125 ml แครกเกอร์ 200 กรัม ยี่ห้อไหนก็ได้ตามชอบค่ะ เนยละลาย 100 กรัม โยเกิร์ตรสธรรมชาติ 2 ถ้วย นมข้นหวาน 5 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 1 ช้อนชา เรามาดูตัวซอสสตรอเบอรี่กันค่ะ เราจะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็ง 400-500 กรัม น้ำเปล่า 500 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 300 กรัม สีแดงสตรอเบอรี่ครึ่งช้อนชา เกลือ 1/4 ช้อนชา แป้งข้าวโพด 6 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็เปิดแก๊สค่ะ เราจะต้มให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ พอน้ำตาลของเราละลายแล้วนะคะ ให้เราใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งของเราลงไปค่ะ และให้เราปิดแก๊ส เราจะพักทิ้งไว้ 30 นาทีถึง 60 นาทีค่ะ หลังจากครบเวลาเราจะกรองน้ำแยกน้ำแยกเนื้อออกจากกันค่ะ น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ที่ได้นะคะ เราก็จะนำมาผสมแป้งข้าวโพด เกลือ สีผสมอาหาร สีแดงสตรอเบอรี่ แนะนำให้ใส่นะคะ เพราะจะทำให้ซอสสตรอเบอรี่ของเราสีสวยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทำการเปิดแก๊ส เติมน้ำมะนาวลงไป แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ โดยปกติทั่วไปนะคะ สตรอเบอรี่แช่แข็งจะมีรสชาติที่เปรี้ยวน้อยค่ะ เราจึงเติมน้ำมะนาวลงไป เพื่อให้ซอสสตรอเบอรี่ของเรานะคะ มีความเปรี้ยวมากขึ้นค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการเคี่ยวนะคะ แล้วก็คนตลอดเวลาด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้ซอสของเราไหม้ค่ะ เคี่ยวจนกว่าซอสจะข้นแบบนี้ พอซอสข้นแล้วให้เราปิดแก๊ส แล้วก็นำสตรอเบอรี่ของเราใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะพักซอสให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราไปทำฐานแครกเกอร์กันค่ะ แครกเกอร์ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ใส่ในถุง แล้วก็ทำการบดได้เลยค่ะ หรือจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ ตามสะดวกได้เลยแครกเกอร์ที่เราบดแล้วนะคะนำมาผสมกับเนยค่ะ จะใช้เป็นเนยรสจืดนะคะ แล้วก็นำไปละลายก่อน ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ ยุ้ยจะใช้ถ้วยขนาด 2 ออนซ์เป็นถ้วยน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ เขาจะมีฝาปิดในตัวค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ถ้วยไซส์ใหญ่กว่านี้ ตามชอบได้เลยค่ะ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะ เราจะไม่ใส่แครกเกอร์เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเหลือพื้นที่เอาไว้ใส่ซอสโยเกิร์ต แล้วก็ใส่ซอสสตรอเบอรี่ด้านบนค่ะ และเราก็จะใช้ถ้วยอีกใบนะคะ กดให้แน่นค่ะ ปริมาณแครกเกอร์ก็จะประมาณเกือบ1ช้อนค่ะ หลังจากที่เราทำแครกเกอร์ของเราเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้แครกเกอร์ของเราเซ็ตตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปทำครีมชีสโยเกิร์ตกันค่ะ ใส่นมสดรสจืดลงไป แป้งข้าวโพด คนให้แป้งละลายค่ะ นมข้นหวาน 5 ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะของยุ้ยจะเป็นช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ เป็นช้อนตวง โยเกิร์ต 2 ถ้วยค่ะ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ส่วนน้ำมะนาวเราจะใส่ที่หลังนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเรานำไปตุ๋นกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด นำส่วนผสมของเรานะคะ ลงไปตุ๋นได้เลยค่ะ เราจะคนตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ส่วนผสมของเราเป็นก้อนค่ะ ตุ๋นจนกว่าซอสของเราจะข้นค่ะ พอซอสของเราข้นแล้วนะคะ ให้เราปิดแก๊ส เติมน้ำมะนาวลงไป 1 ช้อนชาค่ะ หรือชิมรสชาติตามชอบค่ะ ลักษณะของซอสโยเกิร์ตนะคะ ก็จะคล้ายๆกับครีมชีสค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรประหยัดเราเลยใช้โยเกิร์ตแทนค่ะ เพราะว่าราคาของครีมชีสนะคะ 1 ก้อนราคาค่อนข้างที่จะสูงค่ะ หลังจากที่แครกเกอร์ของเราเซตตัวแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ซอสสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ถ้าสตรอเบอรี่ของเราลูกใหญ่เกินไป เราสามารถตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ ให้เราตักซอสโยเกิร์ตหรือครีมชีสของเรานะคะ ลงไปในถ้วยได้เลยค่ะ เราจะตักไม่เต็มถ้วยนะคะ เราต้องเหลือพื้นที่เอาไว้ใส่ซอสสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ ให้ปิดฝาได้แบบนี้นะคะ ราดซอสสตรอเบอรี่ของเราลงไปได้เลยค่ะ เราจะใส่แค่พอปิดฝาได้นะคะ เราจะไม่ใส่จนเต็ม หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ นำไปแช่ตู้เย็น 1 สูตรจะทำได้ 22 ถ้วยนะคะ ราคาขายจะขายอยู่ที่ 10 บาทค่ะ เป็นราคาที่ไม่แพงจนเกินไปสำหรับขนาดถ้วย 2 ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สตรอเบอรี่ชีสพายของเรา
ทำง่ายใช่ไหมล่ะ ลองมาทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยุ้ยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย